เขากลัวผมกลับเข้าเมืองไทยถ้าผมกลับเข้าเมืองไทยแล้วก็เสร็จผมแน่ผมไม่ให้กลัวอะไร ผมโดนลอบยิงมาตั้งหลายครั้งมันจะตายไม่ตัว
เขาก็เริ่มเผาสิ่งของอย่างที่เห็นนะฮะ
ไม่เหลือความเชื่อมั่นเชื่อถืออีกต่อไป
วันนี้แค่นายกเขาใช้ผมบอกว่าพี่ ผมขอปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้หน่อยนะผมก็ work from Dubai โดยที่ไม่ต้องไปเป็นนายกกับเขาก็ได้ แล้วผมก็ยินดีช่วยเลยครับเพราะว่าตู่เขาเป็นรุ่นน้องผมนะครับ
ตำแหน่งนายกของประยุทธ์มันสำคัญกว่าชีวิตประชาชน ไม่มีความชอบธรรมที่จะอยู่ในอำนาจอีกต่อไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณเป็นนายกรัฐมนตรีที่สิ้นสภาพ
นายทักษิณชินวัตรเคยพูดไว้ว่าคนที่มีบทบาทที่สุดก็คือนายจตุพรพรหมพันธ์และนายณัฐวุฒิสายเกลือเพราะนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นเชื่อฟังอยู่สองคนนี้ครับนี่คือข้อเท็จจริงที่พี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงรู้เป็นอย่างดี
ใครจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็ตาม แต่ผมเห็นว่าคุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งของพันตำรวจโททักษิณก็คือไม่ลืมเพื่อน ไม่ทิ้งมิตร ไม่ลืมพี่ไม่ลืมน้อง ใครก็ตามที่ได้เคยมีคุณงามความดี มีสิ่งที่พันตำรวจโททักษิณยอมรับในหัวจิตหัวใจ พันตำรวจโททักษิณไม่เคยลืมสิ่งนั้น พี่น้องเสื้อแดงต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพันตำรวจโททักษิณมานาน จะให้แลกพี่น้องเสื้อแดงกับสิ่งใดๆ ผมเชื่อว่าพันตำรวจโททักษิณไม่มีวันทำ
ซึ่งแน่นอนที่สุดผมเป็นคนเสื้อแดง เป็นมาตลอดและจะเป็นทั้งชีวิต เมื่อออกมายืนสู้ ผมก็ต้องส่งเสียงไปถึงพี่น้องเพื่อนมิตรร่วมอุดมการณ์ที่เคียงไหลใกล้บ่ากันมาทั้งประเทศ ว่าถึงเวลา ที่เราจะมาสู้ด้วยกัน
เขาก็เริ่มเผาสิ่งของอย่างที่เห็นนะฮะ
แกนนำต้องการที่จะออกมาสร้างภาพให้นายทุนเห็น แต่อีกกลุ่มต้องการที่จะไล่รัฐบาล และนำไปสู่การไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์
เราต่อสู้ทางการเมือง ต่อสู้ด้วยความคิด ต่อสู้ด้วยหลักการเหตุผลข้อเท็จจริงไม่ใช่สู้ด้วยกำลัง
เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับบาดเจ็บเนี่ย17 นายสะเก็ดของพลุ สะเก็ดของประทัดยักษ์ ระเบิดปิงปอง ลูกแก้ว ลูกหิน
แก้ไขไม่ได้ต้องมีผู้รับผิดชอบค่ะ การทำงานของรัฐนั้นกลับเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อชีวิตประชาชน ถ้าทำอย่างที่พี่วิงวอนมาเนี่ยต้องเตรียมอะไรเนี่ย มันจะไม่ทำให้คนต้องตายเป็นใบไม้ร่วงแบบนี้
เป้าหมายปลายทางของร่างพรกฉบับนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะทำให้ผู้ถูกคุมขังและผู้ต้องคดีความจากสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมือง นับตั้งแต่หลังการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 เนี่ย ได้รับการนิรโทษกรรม ผู้ถูกจับคุมขังก็ได้รับอิสรภาพ ผู้ต้องคดีความก็เป็นไม่มีคดีความ ยกเว้นแกนนำจากทุกฝ่ายทุกสีเสื้อ ซึ่งจะไม่อยู่ใน ร่างกฎหมายฉบับนี้ เราเรียนท่านนายกว่านี่น่าจะเป็นช่องทางหนึ่ง ในการสร้างความปรองดองสามัคคีให้เกิดขึ้นกับคนในชาติ
พี่โทนี่จะกลับมาเมืองไทยไหมครับ
กลับแน่ครับแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยบอกกลับแน่ครับ
กลับแน่ครับ กลับแน่ครับ